นะครับ อันนี้ ที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ ที่เป็นโซนี่ตัวนี้นะครับผมโอเคก็ได้ตัวกล้อง ที่แบตเตอรี่ที่ชาร์จแบต memory นะครับ แล้วก็นี่แถมกระเป๋าให้ด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีเปิดฝาฐานนะครับก็ นี่ครับเขา open นะครับ เลื่อนขวาออกมาโอเค ก็ตรงนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ข้างในก็มี memory ให้ด้วยนะครับ นี่แถม memory ไปให้ด้วยนะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลย2 จิกครับโอเค ที่ใส่ mem นะครับก็ใส่ด้านนี้นะนี่ กดลงไปสุดปุ๊บมันก็จะเด้งโอเค ที่ล็อกแบตมันหักนะครับ อันนี้แค่ล็อกแบตแต่ก็ล็อกได้ปกติครับ ปิดฝาสนิทแล้วเลื่อนเข้าไป ปุ่มเปิดอยู่ด้านบนนะครับผม นี่นะก็ให้ตั้งเวลานะครับ ถ้าเราไม่ตั้งเรากดโอเคไปเลย โอเคปุ่มชัตเตอร์อยู่ด้านบนนะครับ ก็กดค้างไว้นิดนึง มันก็จะโฟกัสได้เป็นสีเขียวแล้วกดย้ำอีกทีนะครับ เป็นการถ่ายนะ โอเคตัวนี้จะเป็นโหมดนะครับ อันนี้ถ่ายภาพ อันนี้เป็นถ่ายวิดีโอนะครับ นี่เรียกมาตรงกลาง โอเค ถ้าจะบันทึกวิดีโอก็กดอีกทีหนึ่ง เลื่อนลงมาข้างล่างเป็นการดูรูปภาพนะครับ แล้วก็เลื่อนซ้ายขวาดูได้ครับผม ถ้ากลับไปถ่ายภาพก็เลื่อนไปข้างบนนะครับ โอเคมาถึงวิธีเปิดปิดแฟลชนะครับเอา display กันนะครับ เนี่ยนะครับปุ่ม display ก็คือมันจะเลือกว่าใช้แสงอะไรบนหน้าจอ แฟลช โอเค อันนี้ปิดแฟลชนะครับ แฟลช auto มาครับ เปิดแฟลช โอเค เปิดแฟลช auto ไว้ให้นะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นโหมด macro นะครับ อันนี้จะเก็บ ไว้ถ่ายของชิ้นเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเป็น auto มันก็จะเลือกของชิ้นเล็กจะ โฟกัสเองนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตั้งเวลาถ่ายภาพนะครับ โอเค ซูมเข้าซูมออกอยู่นี่นะครับ W กับ T นะครับ T ซูมเข้า W ซูมออกนะ ส่วนนี้ปุ่มเมนูนะครับ ครับก็จะให้เลือกโหมดนะครับว่าจะใช้โหมดไหนโหมดถ่ายกลางคืนอะไรเงี้ยครับ ทางร้านใช้เป็นนี่นะครับ auto นะ ก็ตรงนี้เป็นความละเอียดครับ ก็เลือกไว้เต็มนะครับ10 ล้านมัน โอเคชดเชยแสงนะครับถ้าอยากได้สว่างๆก็เพิ่ม อยากได้มืดๆก็ลด แต่ว่าอยู่ศูนย์ ตั้งไว้ที่ศูนย์ให้นะครับ ขอไป format mem ก่อนนะครับ โอเค เจ้าตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสอนวิธีชาร์จแบตนะครับ เกี่ยววิธีเอาที่ใช้แบตออกก้อนนี้นะครับปึ๊บ เลื่อนมาแล้วก็เปิดนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาเองนะครับแบตนะ ส่วนแบตเตอรี่ ใส่ด้านนี้นะครับ นี่นะ นี่ครับมันจะมี2อันใช่ไหมครับก็จะให้ตรงกับลบกับบวกนะ นี่นะ นี่เขาจะมีสีทองทองอยู่เนี่ยครับ นี่นะลบบวกก็ใส่ให้ตรงกันครับนี่เอาให้ตรงลบกับบวก ถ้าตรงจะเป็นการเช็คเปอร์เซ็นต์แบตนะครับถ้าจะชาร์จแบตก็ อันนี้มาแล้วก็ชาร์จมันก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตให้นะครับ ถ้า100เข้าออกได้เลยคือแบตเต็มนะครับโอเคครับ